สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ ห้า กันยายน หกแปด นะครับ Facebook กีตาร์สันโดษครับ อ่า นี่เป็นก้อนที่ สาม ที่ลงขายวันนี้นะครับ เมื่อสักครู่ทำสองก้อนนี้ไปแล้วนะครับ เสียงแตกกับเสียงคอรัสนะครับ ฝนตกหนักมากนี่ฝนซาแล้วครับ ตัวนี้เป็น digital delay นะครับของค่ายล็อกเหมือนกันนะครับ ค่ายล็อกหมดเลยทั้ง สาม ตัวนะครับ แล้วทั้ง สาม ตัวนี้ผมได้ให้อาจารย์ของผมเนี่ยอัปเกรดวงจรด้านในแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้เป็น digital delay ซึ่งเสียงที่ออกมาเนี่ยจะเป็นปลายเสียงเป็นแบบอนาล็อกนะครับขุ่นๆอ้วนๆนะครับ แล้วก็เสียงวินเทจสำหรับคนชอบแนววินเทจนะครับ เหมือนกับ Echo Tape อะครับ แต่ปรับความกว้างได้เหมือน digital delay หมายความว่าเสียงเหมือน Echo Tape เก่าๆ อุ่นๆ แต่มีความกว้างโดยการปรับ time ได้มาก Echo Tape มันจะปรับ time ได้น้อยใช่ไหมครับ อันนี้ปรับ time ได้มากเอฟเฟกต์ล็อกเป็นเอฟเฟกต์แบรนด์เก่าของคนไทยนะครับเนี่ยทำง่ายๆ นี่กระดาษทรายเนี่ยเอามาแปะไม่มียางแปะด้วยคลาสสิกด้านในใช้อุปกรณ์รุ่นเก่า แต่เดิมเนี่ยเวลาเราเปิด feedback หรือเปิด time เนี่ยจะมีเสียงสกปรกเสียง noise ค่อนข้างเยอะ ผมได้ส่งให้อาจารย์ผมแก้ไข และทำให้เสียงคมชัดขึ้นนะครับ สามารถใช้งานได้จริงแล้วก็ดีกว่าเดิมแล้วนะครับ ในมุมมองของผมนะครับคือแต่เดิมมันจะมีเสียง noise เสียงจี่เยอะเกินไปอนาล็อกเกินไปนะครับอนาล็อกเกินไปมันเสียงขุ่นแล้วก็มีเสียงปลายเสียงจี่ ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ อาจารย์ผมอัปเกรดแล้ว ราคาที่ผมขายทั้งสามก้อนเนี่ยผมบอกจริงๆนะครับไอ้ก้อนละห้าร้อยสี่ร้อยห้าสิบก้อนละห้าร้อยเนี่ย ค่าทำอ่ะกับค่าขนส่งอ่าค่าทำค่าทำอัปเกรดวงจรกับค่าส่งไปกลับเนี่ย เกินห้าร้อยอีกครับ เหมือนคุณจ่ายให้ค่าทำแล้วได้เอฟเฟกต์ผมไปฟรีอ่ะนะขายแบ่งกันด้วยใจเดือนนี้เดือนวันเกิดผมครับ แต่เดิมมาไม่ได้ทำอะไรมาได้เดิมๆมาแล้วผมก็ส่งให้อาจารย์ผมทำนะครับ วันนี้อ่าตัวนี้ใช้กีตาร์ single coil แล้วนะครับ เปิดแอมป์สามวัตต์มี reverb นิดนึงนะครับ ฟังเสียง clean ก่อนครับ โทษนะครับ เดี๋ยวตั้งสายแป๊บนึงโอเค เข้า delay นะครับ ผมปรับไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เสียง noise ไม่มีแล้ว ปกติคนใช้รุ่นนี้จะรู้ว่า noise มันเยอะมากนะครับ พอเปิดเสียง feedback หรือ time มาปุ๊บ คือแบบมันอนาล็อกเกินไปมันก็ไม่ไหวนะฮะเอาแต่พอดี อันนี้เป็นเราเล่นสองโน้ตจะกลายเป็น sixteen โน้ตนะครับ เสียงดีนะครับ เราเล่นสองโน้ตกลายเป็น เราเล่นตัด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 กลายเป็นตัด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  ครับ แต่ก่อนหน้านี้ feedback เวลาเปิดมาเยอะอย่างเงี้ยมันจะแบบชวีดนะตอนนี้เงียบสนิทเลย ไม่กินเสียงจริงด้วยนะครับเราอัปเกรดอุปกรณ์มาให้ทุกอย่างดีขึ้นค่าอัปเกรดนี่ก็เกินห้าร้อยแล้วนะครับ เลเวลเปิดได้สุดเลยก็ไม่กินเสียงจริงไม่ฟุ้งนะ นะครับ เห็นชัดไหมหน้าหน้าจอโอเค มาฝั่งนี้ดีกว่าเนอะ อ่าตรงนี้เป็น feedback นะครับ เข้านะครับขนาดเปิด delay สุดเลยนะก็ไม่ drop เสียงมากนะครับ เสียงเพราะมากเดี๋ยวเล่นเพลินอ่ามาเช็คกันครับ ปุ่ม time ปรับได้มากสุดแค่ไหนหน่วงได้นานแค่ไหนครับ เหลือเฟือ เสียงตามของเจ้า Echo Tape เนี่ย มันจะไม่ตามสายเหมือนกับ Digital Delay นะครับ Effect Lock เขาทำเลียนแบบ Echo Tape เวลาเสียงตามมามันจะทุ้มๆแล้วจะมีปลายเสียงสกปรกนิดๆชุบฟับ ชุบฟับอย่างนี้ฮะฟังนะฮะ ชิบชิบปลายเสียงจะมีชิบซึ่งตอนแรกมันสกปรกมากเราเอาแค่สกปรกพอดีพอดีสวยๆนะครับ Echo Tape สมัยก่อนที่เป็น Echo เป็นม้วนเทปหมุนน่ะเสียงแบบนี้ครับ ให้เสียงอนาล็อกแบบนี้นะครับแล้วก็อัปเกรดมาไม่ให้มันสกปรกมากจนเกินไปพอดีพอดีครับ เห็นไหมปลายเสียงยังมี เสียงตามมาตุตาดา ถ้าเราเปิดน้อยหน่อยก็จะไม่ค่อยจะมีมันจะไม่มีน้อยมากปุ่มนั่นหมดเลยนะเหมือนเป็นของเก่าเก็บนะครับจากเจ้าของเดิมแล้วผมเอามาอัปเกรด อุปกรณ์เพิ่มทีหลัง เห็นไหมปลายเสียงทุกครั้งที่เป็น feedback ตามมานอกจากอ้วนทุ้มแล้วจะมีปลายเสียงสกปรกนิดๆซึ่งเป็นแบบ Echo Tape ตุ้มบ๊อบ อ่านี่ครับคือเสียงของเขา ปุ่มโทนทุ้มแหลมคุมนะครับคุมเสียง delay ที่ตามมาเนี่ยอย่างนี้จะทุ้มอ้วน อันนี้จะเหมือน Echo Tape ของจริงครับอบอุ่นเหมือนที่ Eric Johnson ใช้นะครับ ปุ่มแน่นมากเลย สายหูฟังมันมาโดน เปิดได้เยอะเลย ครับหล่น เอาเอ็นพิงไว้ เล่นมันดีนะครับ เสียงอนาล็อกเหมือนเทป Echo เลยคุณไม่ต้องไปซื้อ Echo แพงๆที่ราคาหลายหมื่นนะฮะ อ่าพอเราเปิดโทนขึ้นมามันจะเริ่มเสียงตามก็จะแหลมขึ้นนะครับ ฮะแต่เสียงตามมาจะเป็นอุ่นๆหนาๆไม่ใช่เหมือน digital delay ของ Boss นะครับเป็น Echo Tape แต่ปรับได้กว้างเหมือน digital delay แล้วปลายเสียงจะมีความขุ่นๆของ เทป Echo นะครับ อ่านี่คือเสน่ห์ของล็อกครับเอฟเฟกต์ล็อกก็ทำมาแบบนี้นะครับแล้วก็อะไรที่มันมากเกินไปที่มันสกปรกเละเทะเกินไปผมได้อัปเกรดวงจรด้านในให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงตามมามันจะมีเสียงพร่าๆของ เส้นเทปสกปรกอะ ตามมาด้วยนะครับ เลเวลก็คือควบคุม delay จะออกแค่ไหนถ้าเราปิด delay มันก็จะไม่ออก ถ้าเราเปิดน้อย delay ก็จะออกน้อยหน่อยเปิดครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับเปิดมากมันก็จะแหลม เมื่อตอนแรกๆที่ยังไม่อัปเกรดวงจรเปิดมากๆอย่างนี้นะเสียงจี่มาแล้วเสียงน้อยมาแล้ว ชาฟฟฟไม่ไหวครับ มันมันอนาล็อกเกินไปนะ แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นแล้วนะครับ อ่าสกปรกกำลังสวยถูกต้อง นะตรงปลายเสียงจะมีเสียงสกปรกของ Echo Tape นะครับมันไม่ได้เสียนะมันเป็นอย่างนี้ทุกก้อนครับของล็อกนะแล้วก็อัปเดตมาให้เรียบร้อยแล้วไม่สกปรกจนเกินเหตุนะครับ ลองปรับ time แค่นี้ time ปรับได้หมดนะครับ อ่านะ ปิดหมดก็จะกระชั้นชิดเร็ว เล่นร้อยโล ถ้าอยากปรับให้เป็น reverb ก็คุณก็เปิดแค่นี้แล้วคุณก็ปิด feedback ซะ เปิดแค่นี้จะเป็น reverb สวยงามเอาละครับเดี๋ยวลองเล่น delay อีกนิดหนึ่งแล้วก็พอคลิปจะได้ไม่ยาวจะได้อัปโหลด เร็ว เปิดรีเวลสุดเลยก็ไม่ drop ครับ ลองเปิดสุดดิ ให้มันฟุ้งไปเลย สวยงามมากเลยครับ มาดูสภาพกันเลยเนาะ อ่าผม เดี๋ยวผมปิดแอมก่อนนะครับมันจะได้ไม่คลิปยาวเกินไปเดี๋ยววางกีตาร์แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะหล่น โอเค วิธีการใช้งานก็ใช้อะแดปเตอร์เก้าโวลต์นะครับใช้ที่มี regulator แบบนี้ก็ได้ครับจะยิ่งเสถียรนะครับไฟ ก้อนสองร้อยไม่เกินสองร้อยห้าสิบนะครับ เช็คปุ่ม on off นะครับ เปิดปิดได้ดีนะครับยอดเยี่ยมดึงแจ็คออกเพื่อดูสภาพกันนะครับ เราไม่ต้องดูวงจรข้างในนะพวกนี้เอฟเฟกต์ราคาไม่กี่บาทมันไม่ใช่ว่าพวก Boss Japan ต้องมาดูอะไรอะไรกันนะครับไม่ใช่คัมภีร์ แบบนั้นนะครับ คุณหลับตาฟังตอนนี้เสียงมันไม่ใช่ราคาหลักร้อยแล้วใช่ไหมครับ ด้านหน้าสภาพดูดีนะครับอันนี้เป็นกระดาษทรายเลยเนี่ย ปุ่มปรับตามที่เห็นที่เมื่อสักครู่แนะนำไปนะครับ ริ้วรอยตามกาลเวลาก็พวกนี้ก็อายุมากกว่ายี่สิบปีกว่าแล้วล่ะครับดีไม่ดีสามสิบกว่าแล้วด้วย นะครับมัน อยู่มาได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ ใช้อะแดปเตอร์เก้าโวลต์ที่ใช้กับ Boss ได้เลยครับ นี่ข้างหลังนี่เป็นหนังใช่ไหม ชมราคาที่หน้า Facebook เลยครับแค่หลักร้อยครับคุณ วันนี้ลงสามก้อนนะครับดูแลด้วยใจครับ
ขอ ให้เธอ รู้ไว้เลย หากฉัน ไม่มีเธอ ก็ไม่อยากหายใจ
ดาวที่ฉันเคียงฝัน ดูเธอไม่น่าเป็นคนโหดร้ายซามูไร เธอเป็นซามูไรซามูไร ให้ใครจะฟังมันผู้ร้ายให้น้องคงตามเธอ